เอาไง มาได้ป่ะน้อง ไอ้เขาก็ย่อๆเราก็ย่อๆยังเป็นคนขำไอ้สัตว์ รอกูมีแอร์ไหลก่อนเลยเฮียนี่ บ้านเฮานี่ตีไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว98แล้วอันตีกูจะมาแล้ว
Bring down some destruction.
เออมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเด็ก เฮียไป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 ดาวดาวดาวมีดาวมีดาวดาวสอง
Enemy shield cracked.
ยอเหรอ
หมด
Shield up.
หมด
Giving my shields a recharge.
ยอเหรอ
เฮ้ยหมา
Smart bullet away. Smart bullet landed a hit. Very palpable hit.
มันมีสองตัวเองนะ
Reloading.
เฮ้ย
มันเจ็บแทบมันเจ็บไป
Reloading.
เฮ้ยทิปไลน์เออโอ้โหไอ้เหี้ยลอกกูเป็นควายเลย
น็อกไอ้สัตว์
I'm getting shot.
ไอ้สัตว์
เจ๋งเหรอเอามือซิปพายเจ๋งเหรอ
เก่งๆรอเนาะ
Hammer point.